สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณเฟอร์กรีนะฮะเป็นพันธมิตรสีเขียวนะอยู่ที่ฝั่งขวานะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณฟรีสไตเลอร์โพวานะเล่นเป็นโซเวียตสีเหลืองอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะอยู่ใน map Temple Prime นะฮะ เป็น map ที่ มีวิหารอยู่กลาง map นะฮะซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อนะ Temple นะ จริงๆมันคือพีระมิดทรงมายันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่า ฝรั่งเขาก็จะให้เกียรตินะโดยการเรียกว่าวิหารไปเลยนะก็คือ Temple นั่นแหละ นะครับหรือวัดนั่นแหละมันก็มีความหมายเหมือนกันนั่นแหละเป็นศาสนสถานนะฮะ อ่ะ ฝั่งสีเหลืองนะครับตรงนี้เปิดโรงรถอย่างรวดเร็วนะครับสร้างเร็วมาเอ่ยแมงมุมหรือเปล่าโอ้ใช่จริงๆด้วยนะสร้างเร็วขนาดนี้นี่ มีอยู่ไม่กี่อย่างนะ <laughs> อย่างที่เห็นเลยนะครับแล้วตรงนี้ว่าครับฝั่งสีเขียวส่งมาไป scout นะครับส่งมาประจำจุดนะตรงนี้เลยนะฮะ ป้องกันไว้ไม่ให้ฝั่งสีเหลืองมาสร้างโรงเก็บแร่ได้นะเพราะว่าถ้ามี unit ขวาง unit ฝั่ง ศัตรูขวางอยู่นี่มัน สร้างสิ่งก่อสร้างไม่ได้นะมันวางไม่ได้นะ ส่วนฝั่งสีเขียวนะฮะเปิดด้วยโอ้โห boot camp แล้วก็สร้าง Peacekeeper และทหาร Jav ออกมาเยอะเลยนะฮะ Javelin Soldier นั่นแหละ แล้วก็ตามมาด้วยสนามบินนะฮะ ตามสูตรเลยนะแล้วก็มีการสร้างโรงไฟฟ้าไว้อย่างไกลเลยนะ ตรงนี้ไว้ครับ Vindicator 2ลำโอ้โหแล้วตรงนี้ Peacekeeper ส่งมายิงสู้กับ Sickle โอ้โหจะไหวเลยครับหย่อนลงไป3ลูกเน้นๆนะฮะโอ้โห คุณเฟอร์กรีรู้สึกว่าเกมนี้นี่จะไมโครตัว Vindicator ไม่ค่อยโอเคนะ คือเลือด Sickle ตัวเมื่อกี้เหลือน้อยแล้วนะหย่อนลงไปแค่ลูกเดียวก็พอนะ นั่นแหละครับประมาณนี้ส่วนฝั่งสีเขียวก็โอ้โหเอา MCV วิ่งมาเลยนะฝั่งสีเหลืองก็ไม่น้อยหน้านะครับมี MCV ตามมาด้วยเช่นกันนะ ว่าแต่แมงมุมตัวเมื่อกี้ที่สร้างมาเนี่ยไปไหนครับผม ฝั่งสีเหลืองอยู่นี่ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ Engineer นะฮะวิศวกรแล้วฝั่งสีเขียวยึดบ่อน้ำมัน2บ่อเลยนะฮะ โอ้โห อย่างเร็วเลยนะครับเอาแล้วตรงนี้ Vindicator บินมาเจอพอดีนะครับทิ้งระเบิดหย่อนลงไป1ลูกเน้นๆฮะ เรียบร้อยครับผมส่วนฝั่งสีเขียวก็กางฐานอัดหน้าบ้านเลยนะฮะ โอ้โหเอาแล้วฝั่งสีเหลือง MCV อยู่ไหนอยู่นี่นะครับผม เราจะได้เห็น MCV Rush หรือเปล่าฮะเป็นไปได้อยู่นะครับแล้วก็Sickle แตก2นะฮะ เน้นๆเลยนะฮะเน้นๆแล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย Bullfrog เข้ามาโดนยิงไล่ออกไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ โรงรถก็โดนยิงต่อนะ War Factory นะฮะ ส่วนฝั่งสีเหลืองว่าไงครับ กลาง Construction Yard ตรงนี้แล้วก็สร้างโรงทหารเลยนะครับEngineer ออกมาแน่นอนฮะถ้าจะเล่นแบบนี้นะครับผม ใช่ไหมเอ่ย ยังไม่มานะฮะแต่ว่า อ้อกำลังผลิตอยู่นะ <coughs> โอเคยึดบ่อนู้นไม่ได้ขอยึดบ่อนี้แล้วกันนะฮะฝั่งสีเหลืองน่าจะคิดอย่างนี้นะ <laughs> แล้วในที่สุดสีเหลืองก็เข้าไปแล้วนะเรียบร้อยแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเหลืองก็ไม่ยึดนะฮะส่ง Sickle มายิงนะครับ ไม่ครับแตกไปหนึ่งเรียบร้อยครับลงไปอีกนะฮะโอ้โห Bullfrog แตก Vindicator รอด2ลำเลยนะครับเป็นอะไรที่ ดูปาฏิหาริย์มากเลยนะฮะ ลงจอดนะครับ มาซ่อมแซมนะฮะเติมกระสุนด้วยนะครับผมส่วนตรงนี้ว่าไงครับบ่อน้ำมัน ก็ อีกสักหน่อยมันก็คงพังนะฮะ โอเคส่วนตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเขียวใช้วิธีการกาง MCV แล้วก็สร้างป้อมอัดเข้าไปนะอย่างที่เห็นนะครับแล้วรถเก็บแร่คันนี้เกือบ นะครับอีกนิดเดียวนี่คือพังแน่นอนนะฮะโอ้โห ยิงไม่ได้นะฝั่งสีเขียวป้อมปืนฝั่งสีเขียวนี่ไม่มีมุมยิงนะฮะมุมอับนะฮะ มันไม่ได้อยู่ในระยะการมองเห็นนะ ไม่มี line of sight นะฮะ โอ้โห ส่วนตรงนี้ว่ายังไงฝั่งสีเหลืองค่อยๆกระดืบออกมานะฮะ อ๋อ collector รถเก็บแร่ในเกมภาค3เนี่ยไม่มีปืนกลนะไม่เหมือนภาค2นะ แต่เปลี่ยนไปใช้ skill การใช้ เกราะแทนนะ อย่างที่เห็นนะครับแล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย มีป้อมปืนขึ้นมาอีกผมว่า GG ละฝั่งสีเหลืองนะฮะไม่น่ารอดนะครับเอ๊ะแล้วตรงนี้เขาทำอะไรนี่สร้างโรงเก็บแร่โอ้โห <coughs> ขออภัยนะ โรงเก็บแร่มาขนาดนี้ป้อมปืนน่าจะมาด้วยนะแต่ว่าเขาสร้างได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าป้อมอ๋อน่าจะสร้างได้อยู่นะเพราะว่ามี โรงทหารอยู่นะแล้วตรงนี้ว่าครับฝั่งสีเขียวสร้างทหารออกมาโดนสวบเรียบร้อยครับผม เอ้ยสีเหลืองสร้างออกมานะฮะฝั่งสีเขียวเอาหมามาดักรอหน้าประตูเลยนะครับออกมายังไงเนี่ยก็โดนนะฮะ ส่วนตรงนี้โรงไฟฟ้าค่อยๆพังไปทีละหลังทีละหลังนะฮะสิ่งก่อสร้างฝั่งสีเหลือง GG ครับเหลือนะครับโรงเก็บแร่ตรงนี้นะ ตรงนี้อีกนะครับแล้วก็ โรงทหารนะจุดนี้นะส่วน MCV ยังอยู่นะฝั่งสีเหลืองนี่คือสู้จนตัวตายจริงๆนะ สู้จนวินาทีสุดท้ายเลยนะครับดูทรงแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนฝั่งสีเขียวคุณเฟอร์กรีนี่ยังไม่เห็นนะว่า ฝั่งสีเหลืองเขาชื่ออะไรนะฟรีสไตเลอร์โพว่านะ ดึงMCV ลงน้ำนะ <laughs> ยังไม่เห็นนะครับผม จังหวะนี้ ยังไงครับมากลางจุดนี้เลยนะโอเคขยายฐานมาตรงนี้ชัวร์ๆครับผม นั่นไงสร้างโรงไฟฟ้าก่อนนะฮะอ๋อ ระยะสร้างน่าจะไม่ถึงนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันก็สร้างแถวนี้โอเคอาจจะไม่ถึงแหละ นะฮะยังไงก็ต้องเปิดก่อนนะเปิดโรงไฟฟ้าก่อนแล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวสร้างโรงเก็บแร่เลยนะครับโอเคส่ง Vindicator มาทิ้งระเบิด แตกไปอีกนะฮะ ได้ยินเสียงแมงมุมออกได้ยินเสียงแมงมุมออกมาด้วยนะน่าจะเป็น Terror Drone Surprise นะฮะแต่ว่าออกมาปุ๊บมันก็พังปั๊บเลยนะ <laughs> ไม่ทันได้ใช้งาน ลำแสงแช่แข็งมาแล้วครับหย่อนระเบิดลงไปเน้นๆ1ลูกนะครับเปิดเกราะก็ไม่รอดนะครับผมเพราะว่าแข็งไปแล้วนะ unit ที่แข็งนี่โดนอะไรสะกิดนิดเดียวนี่คือบึ้มเลยนะ ไม่ใช่แค่ unit นะฮะสิ่งก่อสร้างด้วยนะครับผมแบบลิ้นพันกันขออภัยนะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเหลืองขยายฐานอย่างที่เห็นนะครับผม เก็บแร่แบบชิวๆเลยฮะ แล้วสีเขียวเขาจะเห็นไหมครับ ยังไงครับโรงเก็บแร่โอ้ตรงนี้ผลิต รถขนสินแร่ขึ้นมาใหม่นะore collector เอาเงินหมดด้วยนะฝั่งสีเหลือง ยังไงครับเหลืออ๋อเขามี บ่อน้ำมันตรงนี้คอยเติมทรัพยากรอยู่นะฮะโอ้โหจะได้ไหมครับเนี่ย ยังไงครับผม มีทหารหนึ่งคนยืนคุมนี้น่าจะมาจากการขาย โรงทหารเมื่อกี้นะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวก็ชิวๆเลยนะครับ ยึดจุดเกิดเลยนะฮะสร้างโรงเก็บแร่นะครับผม ตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีเขียวน่าจะเข้าใจว่าสีเหลืองเขาเหลืออยู่แค่นี้นะ ว่าฝั่งสีเขียวคุณเฟอร์กลี่น่าจะยังไม่เห็นนะเห็นปะเฟอร์กลี่ เอ้าเห็นแล้วนี่ เห็น MCV อยู่ตรงนี้อยู่นะแต่ว่ายังไม่เห็นโอเคเขาเห็นแล้วครับ <laughs> นึกว่าจะไม่เห็นนะ โอ้โหแล้วปล่อยให้เขาฟาร์มจน สร้างท่าเรือได้อย่างนี้นี่ถือว่าอันตรายแล้วนะฝั่งสีเหลือง หมายถึงฝั่งสีเขียวนะน่าจะยากแล้วนะครับผม แล้วสีเหลืองเขาสร้างอะไรอยู่ครับเนี่ย Bullfrog กดมา4คันเลยนะไฟดับด้วยนะครับ production ก็จะช้าลงนะ โอ้ Bullfrog ใช้เวลาสร้าง20วิถือว่าค่อนข้างนานนะสำหรับเกม Command and Conquer นะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ โอเคโรงไฟฟ้าบึ้มไปแล้วนะฮะ Bullfrog ออกมาส่วนฝั่งสีเขียว ยังไงครับตรงนี้มี Peacekeeper คอยยิงอยู่นะครับโอ้ยจะเอารถเก็บแร่มาเหยียบนะแล้วยังไงครับ Peacekeeper ไม่รอดนะฮะ speed มันสู้ไม่ไหวนะครับ แต่ว่า Vindicator นี่บินมาทิ้งระเบิดหย่อนไปลูกเดียวนี่คือพังเลยนะ ได้ไหมครับ MCV โอ้ฝั่งสีเหลือง เอาอย่างนี้บ้างนะฮะยึดจุดเกิด <laughs> ขออภัยนะ ออกเสียงค่อนข้างยากเอ้าแล้วสุดท้ายเขาก็กดยอมแพ้ไปนะ โอ้โหยังไงก็สู้ไม่ไหวนะครับผมเครื่องบินบินลาดตระเวนซะขนาดนี้นะ มีโลมาด้วยนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้เห็นแวบๆก่อนจบเกมนะ อ่ะสรุปนะฮะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเฟอร์กรีฝั่งสีเขียวนะ สิ่งก่อสร้าง ทรัพยากรโอ้โหฝั่งสีเหลืองอุ้ยเยอะอยู่นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วสีเขียวนี่ก็ ชนะนะฮะสีเขียวเล่นเขาเรียกว่าแท็กติกเขาดีกว่านะประมาณนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ